ครับผมก็สวัสดีตอนเช้าครับผมแป๊บหนึ่งครับผมเดี๋ยวมาดูชมกันครับผม <coughs> ตัวนี้ชั้นเดียว เวลาบานใหม่ก็จะออกสีขาวๆหน่อยนะแต่ว่าเวลาไม้ได้อายุก็ออกจะเป็นสีชมพูแบบนี้ อันนี้สวยมากนะ เป็นไม้ชั้นเดียว อันนี้ยังไม่ได้ทำครับผม เป็นไม้เพิ่งจะ เอามา เป็นไม้เก่านะที่เก็บมาใหม่ แล้วก็รอให้กิ่งทุกอย่างสมบูรณ์แล้วก็ได้เอามาตัดเสียบกัน ส่วนต้นนี้ครับผม อันนี้เป็นไม้หนึ่งเดียวที่มีนะ อันนี้บอกว่าจะสวยมาก อันนี้ดอกชูได้สวยออกไปที่ลูกพ่อทำงานอยู่ลูก ออกไปก่อนลูก ออกไปลูก ออกไป อันนี้แต่ว่าต้นไม่ค่อยสมบูรณ์ <laughs> อันนี้เป็นไม้ที่ผมเลือกจาก การพัฒนาไม้นะเลือกการพัฒนาสายพันธุ์ไม้โดยใช้ยีนจากต้นตอนะเพราะต้นตอตัวนี้มีดอกที่สวยแล้วก็ มาทำหนึ่งเดียวมีเจ้าของแล้วนะครับผมต้นนี้ขอบคุณเจ้าของด้วย ก็มีอันนี้จะเป็นเข็มทิศที่สวยมาก แล้วก็ตัวนี้จะเป็นดราก้อน อันนี้จะเป็น เอกมงคล นะเอกมงคลชั้นเดียว อันนี้เป็นไม้ชั้นเดียวที่ทำใหม่ อันนี้ ก็สีออกอย่าเข้าไปลูกอย่าเข้าไป โอ้ย อันนี้ก็จะเป็น แดงแดงอมเปรี้ยวนะแดงก็เปรี้ยวนะไม่ได้แดงมากนะอันนี้จะดูสวย <laughs> สวยนะ แต่ยังไม่แน่ใจนะเป็นไม้ผสมใหม่นะอันนี้เป็นชั้นเดียวพูดเป็นชั้นเดียวแต่ว่าเผื่อท่านไหนจะลองเอาไปทดลองเลี้ยงดูก็โอเคนะ อันนี้ไม้สูงจะแพงนะครับผมหากสู้ราคานะ ชุดนี้สี่ต้นเป็นไม้ความสูงเป็นยักษ์ญี่ปุ่นเสียบต่อยักษ์ญี่ปุ่นก็อยู่ที่ ผมให้580 บาทนะ580 บาทตอนแรกว่าจะเอา600แหละ พอดีหาตังค่าส่งไม้พอดีมีไม้ที่ค้างส่งอยู่ ของคุณพี่ อันนี้ก็ใช่ ชุดนี้ก็ใช่ชุดนี้ก็ใช่ของคุณพี่นะ ของคุณพี่หมดเลยดิดอกต่างกันนะแต่ว่าอยากขายครึ่งกันเฉย แล้วก็อันนี้ชุดนี้ของคุณพ่อ แล้วก็ชุดโน้นของคุณพี่ด้วย แล้วก็อีกบนโต๊ะ ตรงไหนล่ะเดี๋ยวให้ดูไม้คุณพี่ให้ส่งพวกนี้ ชุดนี้ด้วย ยังไม่มีค่าส่งหาตังค่าส่งอยู่ตอนนี้ เพราะว่าเอาตังไป ซื้อของหมดแล้ว ซื้อของมาทำงานต่อลืมไป เงินในบัญชีไม่มี เดี๋ยวโอเคนะโอเคนะอันนี้เผื่อท่านไหนจะเอาไปเลี้ยงนะ ผมคิด580 บาทเองนะสี่ต้นนี้ อันนี้ไม้ความสวย ก็เช้านี้มาเท่านี้ครับผมขอบคุณทุกท่านมากๆขอบคุณที่มาเยี่ยมชมครับผมขอบคุณแล้วก็ ขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้ครับผมเดี๋ยวตอนเย็นเจอกันใหม่ครับผมขอบคุณและสวัสดีครับ